สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2023 กัน วันนี้ทำ Analysis เร็วนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะถึง London Session เปิด อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ Key Reference Area ที่สำคัญสำคัญ เช่น Initial Support Initial Resistance น่าจะยังอยู่ ยังไม่น่าจะโดนเบรกนะครับ โอเคสำหรับยูโรนะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดยังติดอยู่ใน bearish structure นะครับ เพราะราคานั้นลงมาทำ new low ได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า seller active seller control market ค่อนข้างชัดเจนอยู่ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ราคายังไม่เบรก ยัง break high ของวันก่อนหน้าไม่ได้ เอาราคานั้นกลับไปสู่ balance phase เนี่ย การหา short setup ดีที่สุด และปลอดภัยที่สุดนะครับ เมื่อราคานั้น break high ของวันก่อนหน้าได้ ตลาดกลับเข้าสู่ balance phase เมื่อนั้นเราค่อยเริ่มหา long trade setup เช่นที่ balance area low นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนัก ตลาดยังอยู่ใน bearish structure daily ยังเป็น one time framing down อยู่ เพราะฉะนั้น trade short side ดีที่สุดนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro ปอนด์ดอลลาร์จะเห็นว่าราคาเทรดอยู่ใน range แคบมาก ๆ กลาง balancing range นะครับ เพราะฉะนั้นเตือนไว้แล้วหลายครั้ง เมื่อราคานั้นเทรดอยู่กลาง range ตรงนี้เป็นพื้นที่เสี่ยง ไม่ควรเข้าเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีโอกาสสำหรับเมื่อวาน แล้ววันนี้ตลาดก็ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่กลาง balance range นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเป็นพื้นที่เสี่ยง แล้วไม่ใช่แค่กลาง range เฉยๆ ยังเป็นพื้นที่ของ HVN ด้วย เห็นไหมครับ volume P ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตลาดจะติดอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง นั่นหมายความว่าจากจุดนี้ราคาจะ move up ก็ได้ move down ก็ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมีความเสี่ยงเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยคือรอให้ราคานั้นวิ่งไปที่ good trade location จะดีกว่านะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำเองก็ไม่ต่างจากปอนด์ดอลลาร์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคานั้นเทรดอยู่ใน range แคบๆ แต่ต่างกันตรงที่ market context เพราะว่าสรุปว่า seller เอาราคากลับลงไป test balance area low ได้นะครับ แต่เบรกไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไว้ เมื่อราคาติดอยู่ใน balance good trade location คือ balance high และ balance low เมื่อเบรกไม่ได้เราจึงเห็น buyer กลับเข้ามา active ถึงแม้จะไม่ชัดเจนมากนักก็ตาม แต่ตราบใดที่ยังเบรกไม่ได้ ก็ยังมีโอกาสอยู่ที่ตลาดนั้นจะติดอยู่ใน balance area นี้ต่อไปเป็นวันที่ 6 นะครับ แต่ถ้าหากว่าเบรกได้ต้องระวังให้ดี เพราะตรงนี้เป็น major support บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ก็ได้ เหมือนอย่างที่ดาวโจนส์นะครับที่จะดูต่อไป โอเค เพราะฉะนั้นตราบใดที่เบรกไม่ได้ โอกาสสูงที่ตลาดจะติดอยู่ใน balancing area 5 วันนี้ต่อไป นี่คือทองคำ สำหรับดาวโจนส์นะครับดราม่าที่สุดแต่เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดเอาไว้เลยนะครับ นั่นก็คือ seller สามารถเอาราคานั้นลงไปสู่ monthly low ได้สำเร็จนะครับ แล้วก่อนที่จะลงไปถึง break high ของวันก่อนหน้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างทางตลาดกลับเข้าสู่ balancing phase เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะลงไปถึง major support หรือว่า last month low แล้วเมื่อราคาลงไปถึง last month low ปรากฏว่าเจอ buyer กลับเข้ามา active ชัดเจนมากนะครับ เพราะฉะนั้น short term หรือว่า daily time frame เปลี่ยนจาก one time framing down ไปเป็น balance นะครับ แต่ weekly จากเดิมที่เป็น balance เมื่อวานนี้เนื่องจากว่าราคาเบรกนี่เส้นนี้ weekly balance low ลงไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น weekly ต้องเปลี่ยนเป็น one time framing down นะครับ ทีนี้คำถามสำคัญมาก นั่นก็คือ move นี้ที่กลับขึ้นมาเนี่ย เป็นฝีมือใคร เป็นฝีมือของ stronger buyer หรือเป็นเพียงแค่ seller ที่ sell มาจากด้านบน take profit ออกทั้งหมด ซึ่งถ้าหากว่าเป็น stronger buyer กลับเข้ามา active วันนี้เราควรที่จะต้องเห็นราคา break high ของเมื่อวานนี้ขึ้นไป แล้วก็form balance area ที่ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่า 2 วันนี้นะครับ อาจจะเป็น 3 วัน แต่ถ้าหากว่าเบรกขึ้นไปไม่ได้ มีสิทธิ์สูง ที่ move นี้จะเป็นเพียงแค่การ take profit ของ seller เท่านั้น นั่นหมายความว่าก็จะมีโอกาสสูงเช่นเดียวกันที่ตลาดจะติดอยู่ใน balance area นี้แหละ ไม่ไปไหนนะครับ หรืออาจจะ pull back กลับลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่า move นี้เป็น stronger buyer กลับเข้ามา active หรือเป็นเพียงแค่ seller ที่ take profit ทั้งหมดเท่านั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ market analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ